สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้เกี่ยวกับดนตรีนาฏศิลป์ การเคลื่อนไหวประกอบเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ เพลงพระราชนิพนธ์ก็จะเป็นการเคลื่อนไหว ร่างกายนะคะ ท่าทางนั้นให้เข้ากับเนื้อหาจังหวะและทำนองของเพลงนะคะ ซึ่งการเคลื่อนไหวประกอบเพลงนั้นอาจจะมีการออกแบบสร้างสรรค์ท่าทางต่างๆ ให้ดูสวยงามนะคะ ในส่วนของเพลงพระราชนิพนธ์ไม่ว่าจะเป็นเพลงชะตาชีวิต เพลง ลมหนาว เพลงแสงเทียน และเพลงพรปีใหม่ อันนี้ก็เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะคะ ทรงพระราชนิพนธ์ไว้ให้กับปวงประชาชนชาวไทยนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเขียนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วเลยนะคะ การข้อที่ 2 ใช่ไหมคะ การเคลื่อนไหว ประกอบเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ อันนี้นะคะที่ต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว นะคะ ให้เด็กๆเขียนต่อลงไป นั่นเองนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เด็กๆเพลงพรปีใหม่เคยได้ยินไหมคะ สวัสดีวันปีใหม่พา เคยได้ยินไหมคะ เด็กๆต้องเคยได้ยินแน่นอนนะคะ ในส่วนของวันนี้เดี๋ยวคุณครูจะมี คลิปวิดีโอดีๆมาฝากนะคะ เกี่ยวกับ เพลงพระราชนิพนธ์นะคะ ที่เขา ได้ สอนเกี่ยวกับการ ร่ายรำประดิษฐ์ท่ารำให้ ตรงตามเนื้อร้องและจังหวะในเพลงพระราชนิพนธ์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ ดูคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็จากกันด้วยคลิปวิดีโอคลิปนี้เลยนะคะ ส่วนงานที่คุณครูจะให้ส่งนะคะ ก็ในสมุดแค่นั้นนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามนี้ให้เรียบร้อยต่อจากสัปดาห์ที่แล้วคือข้อที่เพิ่มเติมในข้อที่ 2 นั่นเองนะคะ โอเค ไปชมคลิปวิดีโอกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลาเด็กๆด้วยคลิปนี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สามารถฝึกร้องเพลงพรปีใหม่ได้อย่างถูกต้องและตรงตามเนื้อร้องและทำนองเพลงพรปีใหม่เลยนะคะ แต่วันนี้คุณครูก็อยากให้เด็กๆนะคะ กลับไปทบทวนเพลงพรปีใหม่อีกหนึ่งรอบ ก่อนที่เราจะไปเรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติท่าประกอบเพลงพรปีใหม่นะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆฟังเพลงพรปีใหม่อีกหนึ่งรอบค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังเพลงพรปีใหม่ พร้อมกับฝึกร้องและทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ไปกันเลยจ้า
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรมย์ ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทาน
ฝึกร้องเพลงไปด้วยนะคะ
ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เทอญ ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เทิน ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อได้ทบทวนเพลงพรปีใหม่ เด็กๆ พร้อมที่จะปฏิบัติท่าประกอบเพลงพรปีใหม่แล้วใช่ไหมคะ ไปดูเลยค่ะ ว่าเราจะปฏิบัติท่าไหนบ้าง พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ไปดูพร้อมๆกันจ้า เด็กๆ เรื่องที่2นั่นก็คือการเคลื่อนไหวประกอบเพลงพระราชนิพนธ์ เมื่อเราฝึกร้องเพลงพรปีใหม่จนเกิดความชำนาญใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาปฏิบัติท่า ประกอบเพลงพรปีใหม่กันค่ะ ค่ะ การเคลื่อนไหวประกอบเพลงพระราชนิพนธ์หรือว่าเพลงพรปีใหม่นั้น ก็จะเป็นการทำท่าทางนะคะ ให้เข้ากับจังหวะและทำนองของเพลง ซึ่งการเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงนั้น ก็อาจจะมีการคิดริเริ่มสร้างสรรค์ท่าทางต่างๆ ให้ดูสวยงามนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มปฏิบัติท่ากันเลยนะคะ ค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เนื้อร้องท่อนแรกคำว่าสวัสดีวันปีใหม่พานักเรียนทำท่าไหว้ค่ะ ต่อมาให้บรรดาเราท่านรื่นรม ให้นักเรียนเดาะมือทางด้านมือซ้ายนะคะ เหนือศีรษะ จากนั้น ฤกษ์ยามดีปีเปรมชื่นชมให้จีบแล้วปล่อยออกเป็นวงกลางค่ะ ต่อไปต่างสุขสมนิยมยินดีให้นักเรียนพลิกมือทั้งสองข้างอยู่ทางด้านขวามือนะคะ เนื้อร้องคำว่า ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้าให้จีบแล้วปล่อยมือขึ้นด้านบนเหนือศีรษะทางด้านมือซ้ายนะคะ จากนั้นให้นักเรียนแบมือมาด้านหน้าแล้วผายมือออกตรงกับเนื้อร้องที่บอกว่าให้บรรดาปวงท่านสุขศรี แล้วสลับเปลี่ยนเป็นมือซ้ายชี้มาด้านหน้าตรงกับเนื้อร้องที่บอกว่าโปรดประทานพรโดยปราณี จากนั้นเนื้อร้องที่บอกว่า ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัยนักเรียนคว่ำมือแล้วเดินมือขึ้นกางออกเหนือศีรษะค่ะ เด็กๆลองฝึกปฏิบัติดูนะคะ ต่อมาเนื้อร้องบอกว่าให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืน ให้นักเรียนกำมือแล้วเปลี่ยนเป็นชี้นิ้วนะคะ ทางมือขวาค่ะ จากนั้นเดาะมือตามเนื้อเพลงนะคะ ต่อมาเนื้อร้องที่บอกว่าชื่นชมให้สมฤทัย เอามือมาไขว้กันและแตะบริเวณหน้าอกค่ะ เนื้อร้องให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พลิกมือขึ้นมาทางด้านซ้ายมือค่ะ หงายมือทั้งสองข้างนะคะ เนื้อร้องที่บอกว่าผองชาวไทยจงสวัสดีให้นักเรียนทำท่าไหว้ค่ะ ลองฝึกปฏิบัตินะคะ มาค่ะนักเรียน เนื้อร้องบอกว่าตลอดปีจงมีสุขใจ ให้นักเรียนแบมือมาด้านหน้านะคะ ด้วยมือขวา แล้วเดินมือออกไปด้านข้างค่ะ เนื้อร้องที่บอกว่าตลอดไปนับแต่บัดนี้ให้นักเรียนเดินมือทางด้านมือซ้าย ด้านหน้าแล้วไปด้านข้างค่ะ ให้สิ้นทุกข์นะ ให้นักเรียนเอามือไขว้กันจากนั้นปัดลงมาด้านล่างค่ะ แล้วนักเรียนนะคะนำมือมารวมกันด้านหน้าตรงเนื้อร้องที่บอกว่า สุขเกษมเปรมปรี ให้นักเรียนพลิกมือขึ้นด้านบน ให้มือทั้งสองข้างอยู่เหนือศีรษะค่ะ และเนื้อร้องท่อนสุดท้ายที่บอกว่าสวัสดีวันปีใหม่เทินทำท่าไหว้ค่ะ ลองฝึกปฏิบัติดูนะคะ กันบ้างคะเด็กๆ ได้ฝึกปฏิบัติท่าทางประกอบเพลงพรปีใหม่ แต่ละท่อนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างการฝึกปฏิบัติท่าประกอบเพลงพรปีใหม่นะคะ เต็มเพลงให้นักเรียนได้ดู ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีแปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสี โปรดประทานพ โดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ พ้องชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เทอญ